ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งในด้านเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ทุกวันนี้ คอมพิวเตอร์ดูเหมือนจะมีบทบาทเข้ามามีส่วนกับชีวิต และอาชีพของกลุ่มคนในทุกสาขา กลุ่มคนและกลุ่มงานด้านวิศวกรรมหรือช่างในสาขาต่างๆ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โดยเฉพาะในขั้นตอนของการเขียนแบบออกแบบ ปัจจุบันนี้เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เลยที่จะมีคอมพิวเตอร์เป็นส่วนหนึ่งของการเขียนแบบ เนื่องจากการพัฒนาของเครื่องคอมพิวเตอร์เองและโปรแกรมที่นำมาใช้ร่วมในการเขียนแบบ ได้ถูกพัฒนาขึ้นจนทะลุข้อจำกัดต่างๆที่เคยมีจนหมดสิ้น ทำให้งานเขียนแบบออกแบบที่ได้จากโปรแกรมคอมพิวเตอร์มีความละเอียด ถูกต้อง สวยงาม รวดเร็ว มีความหลากหลายและสร้างสรรค์ได้ตามจินตนาการอย่างไร้ขีดจำกัด เราจะมาดูกันว่าคอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบเขียนแบบนี้ ต่างจากคอมพิวเตอร์ทั่วไปอย่างไร และมีความสามารถทำอะไรให้กับช่างออกแบบเขียนแบบได้บ้าง ครับ สวัสดีครับนักเรียนครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่นักเรียนได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ที่ดูเหมือนจะเป็นคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปที่พวกเราได้ใช้กันอยู่ แต่ในความเป็นจริงแล้วจะมีความแตกต่างกับคอมพิวเตอร์ปกติอยู่บ้าง ก็ตรงที่เราได้เพิ่มความสามารถบางอย่างเข้าไปนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ ภายในเคสนี่นะครับอย่างแรกก็คือเรื่องของหน่วยประมวลผลนะครับ ก็จะใช้หน่วยประมวลผลที่เร็วนะครับ ที่เร็วขึ้นนะครับ เพื่อให้สามารถคำนวณการการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวหรือการสร้างได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะมีแรมนะครับ แรมหรือหน่วยความจำที่ใช้ในการสร้างภาพเนี่ย และหน่วยความจำที่ใช้ในการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับภาพเนี่ย ก็จะต้องมากกว่าเครื่องปกตินะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของจอแสดงผลนะครับ จอแสดงผลที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นสองจอแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นจอประมวลผลเพียงจอเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าควรจะเป็นจอที่มีขนาดใหญ่สักนิดนึง เพื่อจะแสดงผลภาพได้ชัดเจน แล้วก็เป็นจอภาพที่ควรจะมีจุดสีเนี่ยมากกว่าจอธรรมดา คือมีความละเอียดสูงกว่าจอธรรมดานะครับเพื่อทำให้เราได้มองภาพได้ชัดเจน แล้วก็มีความถูกต้องของสีสันมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของเครื่องพิมพ์นะครับ เครื่องพิมพ์ ซึ่งควรจะเป็นเครื่องพิมพ์ที่อาจจะเป็นแคร่ใหญ่ หรือว่าพิมพ์ออกมาได้หน้ากระดาษที่ใหญ่กว่าเครื่องพิมพ์ปกติสักนิดหนึ่ง เพื่อเวลาเราสร้างงานที่มีขนาดโตๆเนี่ยเราสามารถจะพิมพ์ขนาดใหญ่ได้นะครับ เพื่อให้คนที่จะเอางานเราไปทำเนี่ยเขาสามารถทำงานได้สะดวก แล้วก็ได้ภาพที่มีขนาดโตพอสมควรนะครับ อุปกรณ์อย่างอื่นที่เราอาจจะต้องใช้ก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ทั่วๆไปในการทำงานทั่วๆไปก็มีเมาส์มีคีย์บอร์ดนะครับ ก็สามารถทำงานเพื่อการออกแบบเขียนแบบได้แล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าคอมพิวเตอร์เหล่านี้ไม่ได้ไม่ได้มีความต่างมากนักนะครับ ในเรื่องของรูปลักษณ์รูปทรงคล้ายกับคอมพิวเตอร์ที่บ้านที่เราใช้กันอยู่นะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์เพื่องานออกแบบเขียนแบบครับ ครับนักเรียนครับ อนอกจากส่วนของฮาร์ดแวร์คืออุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเครื่อง คอมพิวเตอร์นี่แล้วนะครับเรายังมีเรื่องของซอฟต์แวร์ ยังมีเรื่องของซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมต่างๆที่ใช้สำหรับการเขียนแบบนะครับ อยู่ด้วย มีแต่ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวมีแต่คอมพิวเตอร์อย่างเดียวแต่ถ้าไม่มีโปรแกรมเพื่อการเขียนแบบนี้ก็ไม่สามารถทำการออกแบบเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องของโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์ในการเขียนแบบดูบ้างนะครับ ในการออกแบบเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์เนี่ยโปรแกรมหรือซอฟต์แวร์มีความจำเป็นอย่างมาก นะครับ ที่จะทำให้เราสามารถทำงานออกแบบเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ได้นะครับ โปรแกรมพวกนี้มีตั้งแต่โปรแกรมที่เป็นพื้นฐาน ใช้งานง่ายๆไปจนถึงโปรแกรมที่มีความสลับซับซ้อนใช้งานยากขึ้นแต่ก็ทำให้ได้งานที่มีคุณภาพสูง มีความเหมือนจริงมีความ มีรายละเอียดครบ แล้วก็ มีความเป็นมืออาชีพคือบริษัทใหญ่ๆหรือคนที่ทำงานด้านการเขียนแบบออกแบบที่จะนิยมใช้โปรแกรมในระดับนี้เนื่องจากให้งานที่มีคุณภาพไฟล์มีคุณภาพของงาน สวยงาม นะครับ โปรแกรมสามมิติเนี่ยจะทำงานได้มากกว่าโปรแกรมที่ทำงานประเภทสองมิติธรรมดานะครับ คือ จะทำให้เราเห็นรูปร่างรูปทรงของงานได้ชัดเจนนะครับ มีมิติของแสงมีมิติของเงาสามารถหมุนสามารถพลิกวัตถุบนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยให้เห็นด้านต่างๆได้รอบตัวนะครับนี่คือความพิเศษของโปรแกรม ซึ่งให้งานที่เหมือนจริงมากโดยเฉพาะอาคารบ้านเรือนที่เราวาดออกมาที่เรา เขียนแบบออกมาด้วยโปรแกรมเหล่านี้จะให้ ความเหมือนที่เหมือนจริงๆนะครับเหมือนเหมือน บ้านจริงๆเหมือนวัตถุจริงๆ ทำให้ผู้ดูเนี่ยเห็นความ แตกต่าง เห็น ชิ้นงานได้อย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้อง ไปนั่งสร้างโมเดลย่อส่วนนะครับเพราะเห็นในในในคอมพิวเตอร์ที่เป็นสามมิตินี่ก็ก็จำลองความเหมือนจริงออกมาได้หมดแล้วนะครับนี่คือความสามารถของโปรแกรมเหล่านี้นะครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการออกแบบกราฟิกสองมิติแบ่งได้เป็นสามประเภทโปรแกรมคือ หนึ่ง โปรแกรมการวาดเขียน สอง โปรแกรมการออกแบบ สาม โปรแกรมแผนภูมิและกราฟ งานออกแบบเขียนแบบด้วยโปรแกรมสามมิติ นิยมใช้ออกแบบผลิตภัณฑ์และอาคารมากขึ้น เนื่องจากความสะดวกต่อการขึ้นรูป การจัดแสงเงา การกำหนดพื้นผิวของวัตถุ และช่วยให้เราเห็นมุมมองครบทุกด้าน ซึ่งดีกว่าการสร้างโมเดลจากการจำลองขึ้นมาเอง นอกจากนี้ยังช่วยให้เรามองภาพของวัตถุต่างๆ เป็นมุมที่แยกออกจากกันได้ คือมองเป็นด้านบน ด้านข้าง ด้านหน้า และแบบ Perspective ทำให้เราประยุกต์ความเข้าใจนี้เข้ากับโปรแกรมสามมิติได้ง่ายขึ้น เพราะโปรแกรมสามมิติทั้งหมดก็แบ่งพื้นที่การทำงานออกเป็นด้านๆแทบทั้งสิ้น โปรแกรมที่ใช้สร้างงานด้านสามมิติมีอยู่ด้วยกันหลายโปรแกรม เช่น โปรแกรม AutoCAD โปรแกรม สาม ดี Studio Max โปรแกรม Autodesk Maya โปรแกรม Blender โปรแกรม Lightwave โปรแกรม Cinema โฟร์ ดี Shade ซึ่งทุกโปรแกรมสามารถสร้างสรรค์งานที่สวยงามได้ในระดับเดียวกัน งานออกแบบเขียนแบบด้วยโปรแกรมสามมิติ มีบทบาทมากในการนำเสนองานให้มีความสวยงาม เร้าความสนใจ ทำให้ผู้ดูเสมือนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์จริง ครับนักเรียนครับ วันนี้ครูจะนำนักเรียนมาลองสร้างงานที่เป็นสามมิติดูนะครับ ครูเลือกโปรแกรม ทรี ดี Studio Max นะครับเป็นโปรแกรมสามมิติที่มีชื่อเสียงระดับโลกโปรแกรมหนึ่งนะครับในหลายๆโปรแกรมที่เราได้เรียนมาแล้ว นะครับ เป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างใช้งาน ง่ายคือไม่ไม่มีความซับซ้อนอะไรมากนักถ้าเราสร้างวัตถุที่มันไม่ซับซ้อนนะครับ เราจะลองสร้างวัตถุสักชิ้นหนึ่งขึ้นมานะครับ ถ้าเรียนสังเกตว่า หน้าหน้าจอเนี่ยมันจะมีกรอบใหญ่ๆมาให้สี่กรอบนะครับ ถ้าอ่านก็จะพบว่าด้านนี้คือด้านบนนะครับ top เนี่ยด้านบนแล้วก็ left คือด้านข้างซ้าย แล้วก็ front คือด้านหน้าแล้วก็กรอบสีเหลืองตรงนี้คือภาพ กรอบ perspective นะครับเป็นกรอบที่แสดงภาพที่เป็น perspective เป็นสามมิติให้เราเห็นจากกรอบตรงนี้ครับ ครูจะเริ่มจากวัตถุแรกของเรานะครับ ครูจะเลือกวัตถุที่เป็นกล่องหรือ box นะครับ โปรแกรมได้เตรียมมาให้เราแล้วนะครับ คลิกที่ box แล้วก็นำเมาส์มา คลิกลากตรงนี้นะครับตรงกรอบด้านบนนะครับแล้วลากขึ้นมา สังเกตไหมครับว่าจะมีภาพปรากฏขึ้น เป็นสีชมพูแต่ยังไม่มีความหนาแต่พอเรา ปล่อยค้างแล้วยกขึ้นมานะครับจะสังเกตว่ากล่องมีความหนาเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้นะครับ เราปล่อยเมาส์แล้วคลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็จะได้กล่องนะครับ เห็นไหมครับเป็นกล่องสีชมพู ซึ่งตอนนี้เรายังทำอะไรกับกล่องนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ ทำการแปลงภาพนี้ให้เป็น เป็นภาพแบบโพลีนะครับคือจะมี segment มีรายละเอียดในเรื่องของตาราง แบ่งส่วนภาพออกมาเป็นส่วนๆแต่ตอนนี้จะเป็นชิ้นเดียวอยู่นะครับครูจะลอง เปลี่ยน segment ของภาพให้มากขึ้นเอามาเริ่มที่ด้านนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับจะมีตารางเกิดขึ้น เป็นช่องเป็นแถวแนวยาวอย่างนี้นะครับ เอาด้านกว้างบ้างเมื่อกี้ด้าน เมื่อกี้ด้านยาวนะครับนี่ด้านกว้างบ้างเอา เอาสี่พอนะครับเอาสี่พอ ส่วนด้านสูงไม่ต้องนะครับด้านสูงเราไม่ต้องใส่ segment มันนะครับ อ่าตอนนี้นะเราก็สามารถจะ <coughs> เห็นว่าวัตถุเนี่ยมีตารางเกิดขึ้นเรามา convert นะครับ convert ให้กลายเป็น แบบ poly นะครับตอนนี้เกิด ภาพแบบ poly ขึ้นแล้ว poly ยังไงครับเมื่อเราคลิกเลือก พื้นที่บนภาพสังเกตว่า ตามตารางตามช่องที่เขาทำไว้ให้จะเกิดเป็นสีแดงขึ้นนั่นคือพื้นที่ที่เราได้เลือกแล้วนะครับเลือกแล้วเราก็ ลองคลิกดูนะครับ สมมติว่าครูจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการ เปลี่ยนแปลงวัตถุชิ้นนี้ให้เกิด ให้เกิด ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับเอาแค่อ้าวเดี๋ยวเพิ่มอีกสักนิดเดียวกันนะครับเพิ่มเป็น ให้มีความหนาเพิ่มขึ้นหน่อย เสร็จแล้วครูก็เลือกที่ extrude นะครับ extrude สังเกตไหมครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เลือกที่ ยี่สิบนะครับ ความสูงเป็นยี่สิบ โอเคนะครับเห็นไหมครับ อ่า ตอนนี้เราก็จะได้วัตถุที่มี รูปร่างรูปทรงที่เปลี่ยนไปแล้วไม่เหมือนเดิมตอนที่เราสร้างครั้งแรกนะครับ อยากจะรู้ว่าด้านอื่นๆมันเป็นยังไงเราลองมาหมุนดูก็ได้ครับนะคลิกเลือกที่ ไอคอนเพื่อแสดงการหมุนนะครับก็หมุนลองหมุนดูสังเกตว่า นะครับชิ้นงานเราจะพลิกจะหมุนดูตรงด้านไหนอย่างไรนี่ได้หมดเลยนะครับนะ เอาเมาส์มาคลิกตรงวงกลมที่เห็นเนี่ยนะครับแล้วก็หมุนไปนะครับ งานของเราก็จะหมุนให้เราเห็นนักเรียนลากไปหมุน เลื่อนเมาส์ไปทางไหนเขาก็จะไปทางนั้นตามตามที่มือเราได้ได้สั่งการไปนะครับ ได้รอบตัวเลยครับรวมทั้งด้านล่างด้วยนะครับด้านล่างก็พลิกได้หมุนได้ด้วยนะครับ อ่านะครับเมื่อเห็นแล้วว่างานเราหน้าตาเป็นยังไงเราก็ ลองมาดูซิว่าเราจะทำอะไรกับงานชิ้นนี้ได้อีกสมมุติว่าครูอยากจะต่อเติมอีกสักหน่อยนะครับ ต่อเติมอีกสักหน่อยนะครับครูก็ลองคลิกเลือกใหม่ นะครับ ต้องกด Control นะครับถ้าจะเลือกหลายๆชิ้น แต่แล้วก็ Extrude อีกครั้งนะครับปุ๊บ ถ้าเราจะให้เขา เป็นยี่สิบก็โอเคนะครับได้แค่นี้นะครับก็จะเห็นไหมครับว่างานเราจะเปลี่ยนไป ลักษณะหนึ่งแล้วเนี่ยอ่าเนี่ยนะครับนักเรียน จะเห็นว่างานเรามีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไปนะครับ เอาล่ะนะครับ นักเรียนก็สามารถจะทำงานง่ายๆเป็นสามมิติง่ายๆขึ้นมาแล้ว ทีนี้ครูคิดว่าถ้าเราอยากให้งานชิ้นนี้ มีพื้นผิวเป็นอย่างที่เราต้องการมีพื้นผิวเป็นไม้ เราจะทำยังไงครับเราก็เอาผิวที่เป็นไม้มาปะลงบนวัตถุชิ้นนี้เพื่อจะได้งานที่เป็นผิวไม้ ก่อนอื่นเราก็มาเลือกก่อนนะครับไปที่ Material Editor นะครับที่เป็นรูปวงกลมๆสี่ สี่วงในตรงนี้ครับเป็นรูปกลมๆนี่นะครับคลิกขึ้นมา ก็จะมีหน้าต่าง Material Editor ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็เลือกที่ Standard ปุ๊บ นะครับ เลือกที่ เอ็ม ที แอล Library นะครับ เลือกยังไม่เห็นอะไรก็ Open ก่อนนะครับ Open Open แล้วก็หาว่างานชิ้นนี้อยู่ในไหน ก็จะอยู่ที่ Drive C นะครับ Drive C อยู่ที่ Program Files อยู่ที่โปรแกรม Autodesk สาม ดี Studio Max นะครับ Library Open ขึ้นมา สังเกตก็จะมีวัตถุขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับ เป็นพื้นผิวแบบต่างๆ อยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงก็ลองคลิก ไอคอนอันใหญ่นี้นะครับ นี่แหละครับ แต่ละอันก็จะขยายขึ้นให้เห็นรูปลักษณ์ว่าพื้นผิวที่เราต้องการนี่มีอะไรบ้างนะครับ อยากได้เป็นไม้ให้ลองหาไม้ก่อนนะครับจะน่าจะอยู่ด้านล่างๆ ไม้จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เลือกไม้ อ่า เราเลือก wood wood oak แล้วกันนะครับ wood oak ปุ๊บนะครับ สังเกตว่าวัตถุจะมาปรากฏตรงนี้เสร็จแล้วเราก็โอเคนะครับ ที่เราเลือกไว้ก็จะมาปรากฏอยู่ใน Material Editor ตรงนี้นะครับ เป็นเป็นชิ้นแรกที่เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย เเราก็จับ ลากนะครับ จับลากค้างแล้วลากมาใส่วัตถุเราได้เลย คลิกใส่เลยครับปุ๊บ อ่านักเรียนสังเกตนะครับ ตอนนี้หน้าต่างนี้เราปิดไปได้แล้ว สังเกตว่าวัตถุของเราเมื่อสักครู่นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นลายไม้ เปลี่ยนเป็นแบบไม้แล้ว พื้นผิวเป็นไม้ไปแล้วนะครับ นักเรียนก็ได้งานที่เป็นไม้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่แหละครับคือความสามารถของโปรแกรมนะครับ ที่จะทำงานชิ้นนี้ออกมานะครับ เป็นไม้เรียบร้อยแล้วครับนักเรียน นะครับนักเรียนก็สามารถหมุนดูนะครับ หมุนดูได้รอบตัวเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่าสวยงามนะครับ คมชัดสวยงามเป็นไม้ เนี่ยครับคือประโยชน์ของโปรแกรมสามมิติ นี่คือตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่เราทำขึ้นมาให้ดู นะครับ ว่าวัตถุชิ้นนี้สามารถจะสร้างเป็นสามมิติให้เห็นจริงเห็นจังตามที่เราต้องการได้อย่างไร นักเรียนบางคนอาจจะถามว่าแล้วแล้วด้านที่เหลือเนี่ยสามด้านนี้มีประโยชน์อย่างไร ดูนะครับ ด้านบนเนี่ยเราจะเห็นวัตถุเนี่ยนะครับ เดี๋ยวครูลองเลือกให้วัตถุนี้เป็นแบบ สมจริงหน่อยก็เลือกเป็น Smooth and Highlight เห็นไหมครับ เราจะเห็นด้านบนของวัตถุนะครับ ด้านบนของวัตถุถ้าเปรียบเป็นด้าน Perspective ก็จะเห็นเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ คล้ายๆกันเลยนะ เห็นไหมฮะ แต่ว่าด้านบนตรงนี้เป็นด้านบนที่มองตรงๆนะครับ นะมองตรงๆก็จะเห็น ด้านตรงของวัตถุเลย ด้านบนด้านตรง ส่วนด้านข้างซ้ายลองดูนะครับ ด้านซ้ายจะเห็นยังไง ด้านซ้ายก็จะเห็น เป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่าอาจจะมองยากสักนิดนะครับ เพราะเป็นสีไม้สีเดียวกัน ด้านนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราคลิก อ่า เห็นไหมครับ ก็จะเป็นไม้อีกลักษณะหนึ่ง เรากลับมาที่ด้าน Perspective ทีนี้ครูจะลองใส่สีให้วัตถุดีกว่า เพื่อเราจะได้มองได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่าถ้าครูเลือกวัตถุใหม่ นะครับเอาให้เห็นชัดๆนะครับเลือก เราคลิกเลือกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วเราก็ไปที่ Material Editor นะครับเรียกขึ้นมาใหม่ เลือกก้อนลูกใหม่นะครับเลือกพื้นที่ใหม่เพื่อเราจะทำสีขึ้นมา ตรงนี้เราจะให้เป็นสี เขียวนะครับให้เป็นสีเขียว เอาเขียวสว่างสว่างหน่อยภาพจะได้ไม่มืดนะครับ กดไป ตอนนี้เราก็ลากใส่เลยครับลากใส่พื้นที่ปุ๊บ อ่า เห็นไหมครับพอครูปล่อยมือเนี่ย <coughs> สีของวัตถุก็เข้ามาอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว ด้านนี้ก็ควรจะเป็นสีเดียวกันด้วยนะครับ เพราะตรงนี้ถือว่าเป็นด้านบนทั้งหมดนะครับเราก็เลือกสีเดียวกันหมด แล้วก็เลือกสีเขียวมาใส่ ปุ๊บ อ่าสังเกตนะครับตอนนี้ วัตถุด้านบนจะเป็นสีเขียวแล้วนะครับเดี๋ยวย่อนี้ไว้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับด้านบนจะเห็นเป็นสีเขียวทั้งหมดนะครับ เอลองหมุนดูนะครับถ้าเรามองแนวตรงเนี่ยวัตถุเราก็จะไม่เห็นสีอื่นเลยนอกจากสีเขียวนั่นแสดงว่าด้านบนเป็นสีเขียว ด้านบนของวัตถุเป็นสีเขียวนะครับด้านอื่นยังเป็นลายไม้อยู่นะครับ อันนี้ลองมาดูบ้างด้านหน้าบ้าง ด้านด้านด้านหน้าบ้างนะครับครูลองเลือกใหม่ ครูลองเลือก